ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือถูกๆ สะดวกปลอดภัยเนี่ยต้องร้านนี้เลยนะครับ OverTopup ลิงก์อยู่ใต้คลิป เอาอีกเอาอีกเออเอาอีก
เอาอีกเอาอีกโอ้ยจะโอเฟเร็วว่ะ
เออ ไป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 
เอาเว้ย ต่อยเว้ย
วิ่งไปต่อยเว้ย
ไม่ถือธนูสักคน sniper เอาเว้ย
วิ่งไปต่อยเว้ย เออเออ
อะไรอะไรมึง
เออไอ้เหี้ยผมไม่ทันได้ต่อยเปล่าผมยิง
อี้ต่อยต่อยต่อย ต่อยต่อย
เฮ้ยนี่อย่าชุบนี่อย่าฮิวอย่าฮิว
ต่อยต่อย
อ๋อเหรอ
อย่าฮิวอย่าฮิว
เหี้ย stun แล้วต่อย stun แล้วต่อย stun แล้วต่อย อย่างจี้อะ
เอออย่าอย่าชุบอย่าชุบเดี๋ยวคุณปอนไม่ได้แต้ม บอกไอ้พวกนี้มันโยนเกมชิบหายเลยว่ามันทะเลาะอะไรกันวะ พวกนี้มันทะเลาะอะไรกันวะ โยนเกมเกิน ต่อยเปล่าอันนั้นมันยิงผมล่วงเลยปะแม่งไม่ได้เดินเลยมันต้องมีพูดบ้างแหละแบบเอ้ยมันมันต่อยวะอะไรเงี้ยใช่ไหม
พิมพ์ไม่ต่อย เออ
ไม่ ไม่เคยมีคนเล่นอย่างนี้ไง
ผมคิดว่าเฮ้ยมันท้าต่อย
ต่อยต่อยไหนต่อยไหนต่อยไหนต
ต่อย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 
่อยไหนต่อยไหน ต่อยไหน
สตันแล้วต่อยสตันแล้วต่อย เออ
เกียอาชีพใหม่สัตว์อาชีพมอง คุณบอลแม่งฆ่าจริงเลยปะ
ต้องให้คุณมันฆ่าจริง
เฮ้ยมันท้าต่อยปะวะ
เออ
เออแม่งแม่งแม่งต่อยเหมือนกันมันต่อยเหมือนกันเว้ย
งง ใช่เหรอ
พอพ่อค้ามันต่อยเหมือนกันเว้ยดูดิ
เออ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 เหี้ย อ่าโคตรจี้
เออยืนต่อยกัน พ่อค้าแม่งอะไรต่อยเลยดูดิ
โคตรจี้เลยว่ะ ดวลหมัดไอ้เหี้ยดวลหมัดเฉย โคตรจี้เลยว่ะ จะดวลหมัด
มันคงคิดเฮ้ยตีนี้มันเป็นอะไรกันวะ
เออทำไมเอาหมัดมาต่อยกูทำไมวะอะไรงง ซูซูรันหรือเปล่า
เออผมถอดก่อน
เฮ้ยคุณบอลเล่นจริงไปเลย
ไอ้คุณบอลเล่นจริงมัน
เหรอ
เฮ้ยแต่แต่อยาวเขาตายหมด ไม่เดี๋ยวเราออกไงเดี๋ยวเราออกไง คุณบอลยังไงยังไงก็โดนอยู่แล้ว อุ้ยผมต่อยตาย ผม
ต่อยต่อย
ผมต่อยจะตายผมต่อยจะตาย
ต่อยเฮ้ยผมจะต่อยตายว่ะ หายแล้ว
ตาย
เอ้าเหี้ยต่อยตายเฉย
อ่า
เอ้า
เออ เฮ้ยยอมแพ้ยอมแพ้คุณบอลอย่าลืมอย่าลืมเราต้องแพ้อย่าลืมเราต้องแพ้ บัฟเฟอร์ออกบัฟเฟอร์กดออกเลยกดออกเลย ออกเลย กดออกเลย พิกซี่ออกเลยพิกซี่ออกเลย
กดออกไม่ได้เลยนอนตายอยู่อะออกได้เหรอ
เอ้ย เออ โอ้คุณบอลถอดของคุณบอลถอดของถอดของให้เขา ถอดของให้เขา
ไม่ประเด็น
วันนี้จะตายไหมเนี่ยเขาเลเวลสี่หกเนี่ย
ประเด็นคือ
ถอดเสื้อผ้าถอดเสื้อผ้า
ถอดแล้วถอดแล้ว
ยิงไม่เข้าเลยอะ
เชี่ย
โหแล้วเมื่อไหร่จะตายวะเนี่ย
ไม่ตายยังไงก็ไม่ตายดูเดี๋ยวยิงเลือดไม่ลดเลย
ลดแล้วลดแล้วถอดของให้เขาเออโล่เลอเราถอดด้วยสิ
แล้วถอดแล้ว เออถอดแล้วถอดแล้วเอาถอดแล้วเนี่ย
อันนี้ เออถอดไปถอดไปเออ
เออ
เออโอเคคุณบอลเซตยาวตัวไว้เหรอ
ไม่ได้เซตไม่ได้เซต ถอดถอดโล่แล้วเลือดมันจะเยอะไอ้เลือดมัน
อ๋อเออใช่เพราะเลือดเลือดมันหายไงแม็กเลือดหาย
อ๋อ มีมีเขาบอกว่ามันมี ไปไปไปสายหมัดมวยไปลุย <laughs> ลุมต่อยไหนไหนก็งงว่าเหี้ยอะไรวะ ต่อย
เหี้ยนายจะตายเอาวะเนี่ย
ต่อยตายไอ้เหี้ย
เออ
ต่อยไหนตาย
ไปกดเฟนซี่เอา ต่อยต่อย
โอ้ยผมต่อยพันหกแต่ เฮ้ยคุณบอลคุณบอลใจเย็นคุณบอลเบาเบามือเบามือปล่อยมือเลย
นายจะตายเอา บอลเก็บหมดเลยนะเนี่ยเป็นเล่นนะ
เฮ้ยคุณบอลปล่อยมือปล่อยมือปล่อยมือ เดี๋ยวตายช้าเดี๋ยวตายช้าให้เขาลุมหน่อย เออ ไหนเกือบตายโดนต่อยเห็นปะ
ใช่มันกดเฟนซี่ไง ถ้าไม่เฟนซี่ตายแล้วที
ใช่
คงงงอ่ะตี้นี้ไม่มีอาวุธเหรอวะ
เออ <laughs> ที่ดีไม่ทำของ อาวุธแหกครับ ไม่มีอาวุธใส่ ไปไปไป แก๊งหมัดมวยพอดีเมื่อวานดูบัวขาวมาไง <laughs> เฮ้ยไปไหน อย่าหนี อย่าหนีอย่าหนีอย่าหนี
เอ้ย <laughs> ตายเลย โอเค ตอนไหนเขา เฮ้ยผมต่อยตายเลยว่ะผม
ไม่มีดูดเลือดอ่ะ <laughs> เออ
เออ
ลุมต่อยลุมต่อย
มอนกับมอนกับมอน
แม็กกี้ต่อยช้าจังอ่ะ
ช้าดิแต่หนักนะเว้ยดู
นี่ต่อยสไนด์นี่แม็กต่อยสไนด์นี่ บักเฮ้ยเฮ้ยพอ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 ตายนะ
ดูดูหมัดฮุกดูหมัดฮุกผม
พอพอพอเดี๋ยวเขาจบเดี๋ยวเขาจบเขาพาเขาตายแล้ว โอ้แล้วคุณบอลไปฆ่าพระเขา เฮ้ยบัฟโฟสะท้อน
มามา
อ่ะแล้วนี่ยังอยู่อีกเหรอถอดของถอดของบอล
เนี่ย
ใช่สิเขาไม่มาตีเลยอ่ะ
ถอดของ ถอดของถอดของ
ผมจะต่อยเขาตายแล้วเนี่ยผมยืนเฉยๆแล้วกัน
เออถอดของถอดของอย่าให้เขาตายดิ เราจะจบอยู่แล้วเนี่ย ไม่ต้องชุบไม่ต้องชุบ นี่ยังจะชุบอีกไม่ต้องชุบ ชุบมาให้เขาต่อยลำบากอีก
เพิ่งกดเหรอ
เฮียสงสารเขาเฮียต่อยจนตายอ่ะ แบงกี้ไปต่อยเขาจนตายโอ้ย
ตายเลย
<laughs> เกินไปปะวะ
ไม่รู้ต่อยเรื่อย
คือเมื่อกี้ เขาลุมใครนะลุมบัฟโฟ่อะโดนสะท้อนเกือบตายเว้ยเขาตีบัฟโฟ่เกือบตาย อ่าเดี๋ยวถ้าเกิดว่ารอบนี้เราแพ้ เดี๋ยวเราสู้เลยใช่ปะ รอบหน้าสู้เลยนะ
เราเปอร์เซ็นต์แล้วนะเว้ย
ฮะ
ศูนย์เปอร์เซ็นต์อ่ะชนะ
เออถ้ารอบนี้เราแพ้นี่เราสู้เลยนะ รอบหน้ารอบหน้ารอบหน้าต่อยสวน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  ไอ้คุณบอลเบามือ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  เบามือเบามือ จะตายหมดตี้แล้วเบามือหน่อย
เขาน่าจะโดนสะท้อนตายหมดอ่ะเพราะเขาไม่มีพิษ
เฮ้ยหนีหนีหนีถอดของหนีถอดของตายหาหมดแล้ว
โอ้ยโอ้ย ถอดแล้วถอดแล้วถอดแล้ว
ตายหาหมดตี้แล้ว ถอดของถอดของถอดของ บัฟโฟบัฟโฟ เขาโดนสะท้อนจะตายแล้วน่ะ เฮียโดนสะท้อนจะตาย
มีของขาวสามชิ้นในลืมถอด
go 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 อ๋อ อย่าฆ่าพระเขาอะแค่นั้นแหละ
ไม่มีพระ
เอ้าที่นี้ไม่มีพระเหรอเป็นกรรมอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยผมต่อยเขาจะตายผมหนีก่อน ดูเลือดเขาดิ
โอ้ยไม่ได้อะตีก็ตายแล้วนั่นแหละ
ยืนจกเลยอ่ะพงยืนจกเลยอ่ะ
เออยืนจอก
<laughs> ยืนจก
<laughs> ยืนต่อยเกือบล่วง
ยืนจกยืนจก ทำผม
เออดีดีดี
เอออย่าทำผม ผมจะยืนจกอย่าทำผม
เฮ้ยคุณบอลตายหมด โปรยเหรียญทำไม
ยืนจกยืนจกอยู่
ยืนจกโดนไล่ตี
ต่อยต่อยมาดิ
โอเครอบหน้ามา ของจริงเล่นจริงเลย อ่าคุณบอลจกพระให้ได้ โอเคพอพอแล้วพอแล้วพอเราปล่อยเราปล่อยให้คุณบอลเก็บ ไหวป่ะเดี๋ยวผมสตันให้ อ่ะเอาสตันให้อ่ะ โอเคสวย ออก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  เร่งรอบเร่งรอบ เอ้ยแต่มันชัวร์กว่านะ ไม่มีพระอันนี้ไม่มีพระคุณบอล
อืมครับ
จัดเลย เหลือให้คุณบอลตีดีกว่าเอาชัวร์ดีกว่าเพราะที่เราทำมาทั้งหมดก็เพื่อการนี้ไง
เออเดี๋ยวผม
ถ้าพลาด
ได้ได้ได้
เออถ้าพลาดแบบผมได้ เอ็ม วี พี มันก็จะเสียรอบไงเออเสียดาย ไม่มีพระไม่มีพระ อย่าดูถูกพลัง damage ผม อ่าพอพอนะให้คุณบอลตีฮะ เออ เห็นปะ damage พอกันเห็นปะ
เอ้า ไปฆ่าตอนไหน
นี่ไปฆ่าเขาโดนสะท้อนตายเลย
เราจะทันไป
ให้เขา
ใช่เห็นแล้ว
หายัดดิ จริงๆแล้วไม่ซีเรียสเอาใครใส่เข้าไปก็ได้นะ ของที่แบบว่าไม่แย่ของพอกัน แต่พอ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  ให้คุณบอลจัดการเดี๋ยวเรา stun ให้เออ stun ให้ เนี่ยเรา stun ให้ เออแบบเนี้ยชัวร์ ออกออกออก